สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังวิธีการแก้ความกลัวตายแบบ Living is Dying นะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเป็นคลิปของคุณนิ้วกลมนะฮะที่ชื่อว่าวิธีเตรียมตัวตายอย่างไม่ทุกข์ วิธีเป็นสุขตอนมีชีวิตนะฮะ ก็ประทับใจมากครับมันเป็น คุณนิ้วกลมก็พูดถึงเรื่องของ มุมมองนะเกี่ยวกับ ความตายซึ่งมันเป็นอะไรที่เออ เราก็กลัวกันเนาะกลัวกันแล้วก็ รู้สึกว่าไม่อยากจะให้เกิดนะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจว่าจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เรา ตายอยู่ตลอดเวลานะเขาบอกเนี้ยเราตายตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงคือการตายและเกิดใหม่เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เรา เราก็ มีการเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานะอาจจะเป็นเรื่องของ ภพชาติอ่าภพชาติคือว่าไม่ใช่ว่าเกิดใหม่ เกิดชีวิตเนี้ยแล้วก็เป็นชีวิตใหม่นะโลกภพนี้ภพหน้าไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นถึงว่า เรา เราสร้างละครขึ้นมาชุดหนึ่งอ่ะแล้วก็จบไปจบไปเงี้ยเหมือนเหมือนเราเรามี เรามีอ่า engagement กับอะไรสักอย่างนะฮะ สมมติเราโกรธใครสักคนอ่ะโกรธใครสักคนเนี่ย ถ้าเราปล่อยวางได้ก็จบละภพชาตินั้นจบละแต่ถ้าเราไม่เราปล่อยวางไม่ได้เราพยายามตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำแล้วก็สร้าง สร้างกรรมต่อเนื่องเนี่ยภพชาติก็ไม่จบนี่เป็นลักษณะง่ายๆเหมือนกับเออการเกิดการดับมันเกิดการดับนะ แล้วก็ผมก็เออด้วยความที่ประทับใจมากก็เลย ทำให้ ไปค้นนะไปค้นจะซื้อหนังสือนะที่มันมีความคล้ายกันโดยโดยแล้วไปเจอหนังสือที่ชื่อว่านะฮะ หนังสือที่ชื่อว่าเนี่ยนะ Living is Dying ฮะ ตายอยู่ทุกลมหายใจนะของคุณซองซา จำยำเคียน เซนะฮะ น่าจะเป็นพระทางทิเบตนะ ของสวนเงินมีมานะครับอันนี้นี่เป็นตัวอย่างนะตัวแค่ตัวอย่างเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบก่อนหน้าก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจเออ ทำให้นึกถึงไปทางเชื่อมโยงไปทางสโตอิกได้เหมือนกันนะเพราะว่า ทางสโตอิกเรานั้นเราก็มีการพูดถึงนะฮะ Memento Mori ฮะก็คือระลึกถึงความตายเป็นประจำครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้น มีการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะครับ มีการโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เรา มองว่ามันสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ มีการปล่อยวางปล่อยวางมากขึ้นเออผมว่าก็มีความคล้ายกันนะแล้วก็แต่ด้วยความที่ทางสโตอิกนั้นคือผมอาจจะ ศึกษานะ ไม่ลงลึกมากเท่าที่ควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเขาพูดยังไงบ้างเดี๋ยวมีเวลาจะทำต่อไปแต่ว่าวันนี้เออ พอไปเจอสิ่งที่คุณยุกลมพูดถึงใช่ไหมผมก็ไปค้นออนไลน์นะว่าเอ๊ะมันมีหนังสือประเภทนี้พูดอีกหรือเปล่าก็ ไปเจอที่ว่านะฮะไปเจอที่บอกไปคือ Living is Dying นะ มีประเด็นหนึ่งครับ เรื่องนี้แนะนำนะถ้าถ้าถ้าเราอยากจะสนใจเรื่องนี้นะแต่ผมว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ยังไงซะเราก็หนีมันไม่พ้นนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา ทำความเข้าใจมันคือบอกว่า ทำไมเราถึงกลัวความตายนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตายแล้วจะเป็นอะไรต่ออะไรแบบนี้เขาเขาให้คำเหตุผลว่าทำไม ทำไมเราถึงกลัวเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เกิดขึ้นแล้วเป็นไงต่อเราเลย เรากลัวกันแต่ว่าถ้าเรา เข้าใจมันนะและยอมและมีมุมมองที่มัน ที่มันเป็นอะไรที่แบบ เข้าใจมันมากขึ้นนะอาจจะทำให้เราไม่กลัวก็ได้ เขายกตัวอย่างง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย เขาบอกว่า วิธีการนะวิธีการที่ ที่ทำให้เรา เรียกว่าสลายความกลัวลงไปนะเราอาจจะไม่ เป็นมนุษย์นะเราคงไม่สามารถสลายได้หรอกแต่ว่าลดลงไปได้ง่ายๆด้วยกัน ด้วยการพยายาม ยอมรับแล้วก็พยายามที่จะสร้าง มุมมองใหม่นะว่า เอ๊ะ ความจริงเนี่ย เราเป็นตัวเราจริงหรือเออเนี่ยนะ เราเป็นตัวเราจริงหรือ และตอนเนี้ย เรามีตัวตนจริงหรือเปล่าเออเนี่ยนะผมก็สิ่งดีนะดีนะ มันทำให้เราเกิดความ เรียกว่าละ ละการ ยึดติดนะ เนี่ยเนี่ยคุณยึดติดกับวิธีที่คุณพยายามพิสูจน์ว่าตัวคุณมีอยู่จริง แต่จริงๆที่คุณทึกทักว่าคุณเป็นนั่นเป็นนี่ และทุกสิ่งที่คุณรู้สึก เห็นได้ยินรู้รสสัมผัสตัดสิน ล้วนเป็นสิ่งที่คุณปรุงแต่งขึ้นมาทั้งสิ้นนะนะ ซึ่งหมายความว่ามันถูกกำหนดด้วยเหตุและปัจจัยที่มาจากสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมครอบครัวและค่านิยมของมนุษย์ ถ้าเราสามารถชนะความปรุงแต่งและการแยกแยะได้สำเร็จนะ คุณก็จะเอาชนะความกลัวตายได้เช่นกันนะเนี่ย สิ่งที่ คุณต้องถามตัวเองบ่อยๆคือว่า ฉันแน่ใจแค่ไหนว่าขณะนี้ฉันกำลังอยู่ตรงนี้จริงๆฉันแน่ใจสักแค่ไหนว่าฉันกำลังมีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ย ผมว่า แค่คำพูดนี้นะมันทำให้ ผมรู้สึกว่าขนลุกเว้ยขนลุกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันโล่งขึ้นมาทันทีเลยว่ะเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับ อะไรที่มันตรงจริตก็ได้นะมันทำให้เออเนี่ย เออมันก็น่าตั้งถามนะจริงๆอ่ะจะกลัวไปทำไมวะหรือว่า เราจะไปมีอัตตา เราจะไปโกรธแค้นเราจะไป มีอารมณ์มีโมโหกับสิ่งอื่นไปทำไมในเมื่อว่า ความจริงแล้ว ผมไม่รู้ว่าเราเป็นตัวตนจริงหรือเปล่านะเนี่ยนี่เป็น แต่ว่าอย่างบอกไปคือ คนหลายประเภทนะบางคนก็เอ้ยฉันมีตัวตนจริงสิเนี่ยพิสูจน์เนี่ยบางคนก็หัวชนฝาว่ามันตัวตนจริงนะแต่ว่า ถ้าถ้าคุณเป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่ว่าเฮ้ย ค่อนข้างเปิดใจรับในเรื่องของโลกของจิตวิญญาณนะ เรื่องราวของ spiritual หรือว่าศึกษาในเรื่องของ ธรรมะมากขึ้นนะธรรมะในแง่ของการปฏิบัติจริงนะไม่ใช่ธรรมะในแบบของการการเดิมพันลงทุน เพื่ออะไรต่างๆนานานะผมว่าเรื่องนี้ คนน่าจะ มีความคือซื้อไอเดียนี้ไปนะว่าก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะว่าเออเนี่ย ถ้าเราพยายามที่จะ เรียนรู้แล้วก็พยายามเหมือนกับสร้าง ชุดความเชื่อหรือว่าเอาข้อมูลใหม่มามาเติมเต็มสิ่งที่เรา สิ่งที่เราเข้าใจอยู่มากขึ้นว่าจริงๆอ่ะ ชีวิตมันก็เป็นมายานะเออเนี่ยหาเหตุผลมา support ให้ได้ว่าชีวิตนี่คือมายานะผมว่าแค่คุณมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยผมว่าความกลัวหลายๆอย่างเนี่ย มันก็ จะหายไปเองครับและที่สำคัญเนี่ยเนี่ย ผมชอบเรียนนะครับ ลองดูสิ ลองสักแต่รู้ความคิดและเฝ้าดูมันนี่คือการฝึกสตินะชัดเจนเลย เวลาเนี้ย คุณเกิดความคิดบางอย่าง ขณะที่คิดเนี่ย ก็ให้แค่รู้ ก็ให้แค่ สักแต่รู้ว่าคุณกำลังคิดอย่างนั้น หากคุณกำลังคิดเรื่องอกุศล ก็อย่าปล่อยให้ความคิดนั้นนำไปสู่อีกความคิดหนึ่ง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ไม่ว่าความคิดแรกจะเป็นอย่างไรก็แค่เฝ้ามองมันเนี่ยฮะ หากคุณกำลังคิดเรื่องดีๆก็แค่เฝ้ามองมัน หากคุณคิดถึงกุญแจรถก็แค่รู้ ว่าคุณกำลังคิดถึงกุญแจรถคุณ และขณะที่คุณกำลังคิดถึงกุญแจรถคุณเกิดอยากดื่มชาสักถ้วย ก็แค่รู้ว่าคุณคิดถึงชา อย่าพยายามย้อนไปคิดถึงเรื่องกุญแจรถ ให้จบแค่นั้นฮะ หากรู้สึกกลัวตายสุดขีดก็แค่ ดูมันเนี่ยฮะ ว่าเคล็ด เนี่ยเคล็ดเนี่ยนี่ อันนี้เป็นหนึ่งใน เป็นเหมือนกับหน้าตัวอย่างนะของเล่มเนี้ย เดี๋ยวผมไม่ลิงก์ให้คลิปแล้วกันถ้าคุณสนใจนะว่าแค่นี้ก็ทำให้ ดึงนะดึงสติ ให้เรากลับมาอยู่ในศูนย์กลางกายได้มากขึ้นนะมีสติมากขึ้นแล้วก็ มีใจที่สงบเย็นมากขึ้นเป็นกลางมากขึ้นนะว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วคุ้มค่าในการทำคลิปนี้ขึ้นมาให้คุณชมนะก็ถ้าสนใจนะเดี๋ยวให้ลิงก์คลิปแล้วกันลองอ่านดูนะครับแล้วก็ ถ้าสามารถหาซื้อได้ก็แนะนำให้ซื้อมาอ่านนะผมก็เนี่ยกำลังสั่งซื้อมาอ่านอยู่นะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ